ความหน้าความหลังอยู่
เออ
ใส่ละอ้อยไอ้มึงกูใส่ละอ้อย โอ้
สวัสดีคู่มันอยู่
ย บักห่ามึงเอ้ยกูหามาคุมคนงานมันก็มา คุมคู่มันคักนะ
เออ
ลุกขึ้นมาบ้าง
เออ
มันก็มาคักมาแหน่คือมาโผดมาเหลือแท้
เอ้ย เฝ้าเฝ้าเฝ้าเด้อครับเด้อผมจ้างเอาเงินจ้างมาเด้ เออ เฝ้าเฝ้าเนี่ย ถ้าเมียข่อยบ่ทันมาหมู่เจ้าก็เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวไปก็ได้ดอก บ่ต้องซีเรียสเด้อ บ่ต้องซีเรียสงานนี่
ลุกขึ้นมาเสียบซอยกันเป็นหยัง
อ๋อเขาให้มาคุมงานเขาให้มาคุมงานบัดนี้
ได้กินแต่เหล้า
โอ้ยก็กินแน่ล่ะเฒ่าแก่ก็กินแน่ล่ะจักหน่อยหนึ่ง
โอ้ยลูกน้องกินได้เนี่ย ลูกก็อยากคือกันนี่ลูกน้องอยากคือกัน
โอ้ย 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 ลูกน้องก็มีปากจักสิเฮ็ดจะได้แล้ว โอ้ย
โอ้ย คู่มันยังบ่ดอกคู่มันเนาะ
โอ้ยยังยังยังอยู่ยังอยู่ดอกยังอยู่ดอก
ใส่ละบักห่ามาคุมงาน เฮ็ดแต่คนงานงงงงงอยู่หั่น มันอยู่ไสละคน โอ้
โอ้ยโอ้
โอ้ยจะแม่นกรีดเนาะ
อดเอาอดเอาก่อน
อันให้ให้ละผัวข่อยมันอยู่หม้องใดละผัวข่อยนั่น
โอ้ยมาเบิ่งเอา ผัวเจ้าอัน เหยียบคู่มันพังมุ่นเบิดแล้วนี่บ่จัก
เอา มันมาได้มาเสียบมันใส่หมู่เจ้าบ่เดี๋ยวนี้
เหยียบหงาคู่มันพังเบิดแล้วนั่นยิ่งความหน้าความหลังอยู่
เออ
ใส่ละอ้อยไอ้มึงกูใส่ละอ้อย โอ้
สวัสดีคู่มันอยู่
ย บักห่ามึงเอ้ยกูหามาคุมคนงานมันก็มา คุมคู่มันคักนะ
เออ
ลุกขึ้นมาบ้าง
เออ
มันก็มาคักมาแหน่คือมาโผดมาเหลือแท้ ใช่ละกูให้มาคุมคนงานมึงมาเฮ็ดหยังจึงมานั่งกอดคู่มันอยู่นี่
บ่ค่อยเมื่อยค่อยเมื่อยแดด
มึงเมื่อยอีหยัง
ค่อยเมื่อย
ฮะ มึงเมื่อยอีหยังคักแท้
ค่อยเมื่อยแดดเฒ่า
น้ำก็บ่ได้กินคนงานก็บ่มีหนน้ำกินเลยนี่
นั่น คนงานก็ไม่ได้กินฮอดน้ำมึงเมื่อยอีหยัง
ค่อยเมื่อยแดดค่อยเมื่อยแดดมันเมื่อยแดด
อีเสียว
ผมกับ
อีเสียว
กูเข่าเฮ้ยผัวมึงน่ะมันนางคุ้มอยู่
นั่น
ผมกับพ่อเขาโอ้ย
มันเฉียบมันซอยมึงจากต้นอยู่บ่เฮ้ยเสียว
นั่งซื่อๆนั่นล่ะ
โอ้ยบัก มันมาโผดมึงเหลือเนาะเดี๋ยวกูใส่มึงมาคุมงานนะมาคุมคักคุมแน่
บอกว่าตัวบอกว่ามาคุมงานก็บอกมาเสียบมันนี่น่ะ
โอ้
ข่อยมาคุมงานข่อยมาคุมงาน
บักหัวหนองงานเงี้ยกูจะเอาอีกทะบ้ากูจะเอาอีกทะบ้ากูสิ เอาดินฝังไว้นี่ทะบ้า
โอ้ยเจ้าเจ้าที่ฝังไว้จะไหน จะเป็นบ้าบ่ข่อยเป็นเฒ่าแก่คนสิไปเฮ็ดอีหยังจ้างมาแล้ว
โอ้ยบักเฒ่าแก่ยัง แต่เป็นเฒ่าแก่คักเฒ่าแก่บ่เฮ็ดเวียกซะลูกน้องน้ำก็บ่ได้กินลูกน้องน่ะ
โอ้ยนี่บ่ายสี่โมงแลงนี่ข้าวข้าวเที่ยงก็บ่ได้กินอยู่นี่
โอ้ยมันโพดใจมันเหลือเนาะมึงเนาะมันนี่จ้างไผอะสิมาเสียปั้นจ้างมึงบัดนี้
เออ มาจ้างเงินแล้วเพิ่นก็สิไปกินเองเพิ่นตัวเป็นบ้าบ่
โอ้ยโอ้ยอื้อ กูเบื่อมึงแน่ นอนอยู่นี่นะมึงอย่าเมื่อเด้อ ผีบ้า